ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาไปเคี่ยวน้ำมันมะพร้าวกันค่ะขอขอบคุณญาติๆของเรานะคะรวมถึงเพื่อนบ้านที่น่ารักนะคะที่ทำให้เราได้ถ่ายทำคลิปนี้จนสำเร็จค่ะมีทีมงานของเราเข้ามาดูหรือเปล่านะญาตินะคะคลิปนี้ขอเป็นคลิปแบบธรรมชาติมากที่สุดค่ะนี่มะพร้าวกี่ลูกอะพี่
สามสิบ
สามสิบลูก
อืม
เคี่ยวกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เกด้ามเสือบุ้งไง
ยังอีกนานใช่ไหม
นอนก็ตกเป็นที่
อืม
เอาตีห้าตีหกมาดูอันนี้บอกเป็นลำลือก็เยอะถ้าไม่เตะเราเล่นตามเขา
อ๋อลำเลิก
เออตรงมันกวนขนาดไม้โต
อืม อ๋อเคี่ยวมันค่ะเคี่ยวมัน
เที่ยวขี้มัน
เคี่ยวขี้มัน
ของสมัยโบราณทางปากใต้
อืมเอาไปทำขนมใช่ไหมสิ
ไม่ไม่
ทำขนมไปกินเหรอ
ไอ้นี่เคี่ยวเอาขี้กินนี่
อ๋อ
จะทำทำไมได้
เอามันเอาไปทำขี้มันไหมขนมขี้มันไหมล่ะ
ไม่กินขี้มันยิบเลยกินกับขี้มันเคี่ยวข้าวก็ได้พัดกับข้าวก็ได้เนี่ยฐานี้ตั้งแกมีข้าวพัดลงไปให้พอเป็นขี้มันเอาขี้มันเอาเม็ดเดี๋ยวถ้าขี้มันเราต้องกินแต่พัดไม่ใช่ตำนุ่มไปเลย
อ๋อ อืม อืม
นี่ดูนี่ดู
ลงไปได้
ไอ้นั่นนี่
อืม
ไอ้งามจังเลยถ้าน้ำมันลืมเตะ
อืมเอาใกล้เสร็จเลย <laughs> เอาใกล้เสร็จ
มันจะตักได้กว่านี้ที่ข้าวชวบเลยมัน
หลังจากที่ลงมือเคี่ยวน้ำมันมะพร้าวนะคะตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้ฝนก็กำลังจะมาค่ะเวลาตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นค่ะเพื่อนๆจำเป็นจะต้องย้ายกระทะนะคะเข้าไปในที่ปลอดภัยจากฝนค่ะตอนนี้นะคะก็เริ่มได้แล้วค่ะเพื่อนๆเขาก็จะตักน้ำมันมะพร้าวนะคะใส่ลงไปในกระชอนค่ะก็จะมีผ้ารองด้วยค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ขี้มันหล่นลงไปนะคะจะได้น้ำมันล้วนๆค่ะมันมะพร้าวนะคะสามารถนำไปใช้ไม่ว่าจะทอดขนมพองนะคะหรือว่าเอาไปทำกับข้าวค่ะทอดปลาได้หมดเลยค่ะแต่ก็จะเป็นการเก็บรักษาได้ไม่นานนะคะเพราะว่าจะมีกลิ่นหืนต้องรีบใช้ให้หมดค่ะว่าจะใส่ตู้เย็นไว้นะคะก็น่าจะอยู่ได้หลายวันเหมือนกันนะคะ จุดประสงค์ของเราวันนี้นะคะก็คือเคี่ยวเอาขี้มันไปกินกันค่ะ ขอบคุณทีมงานของเรานะคะมีความขยันมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้เราได้ถ่ายทำคลิปนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ยากและก็ยาวนานมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนของการ หนีบนะคะบีบเอาแต่น้ำมันนะคะ แยกขี้มันไว้ต่างหากค่ะ
ไม้มันเป๊ะเลย
ที่ขี้มันนี่แหละค่ะที่เราจะเอาไปผัดกับข้าวเราจะขอพูดถึงมะพร้าวหน่อยนะคะมะพร้าววันนี้นะคะเป็นมะพร้าวที่แก่จัดค่ะสุกแล้วนะคะเต็มที่แล้วบางทีก็จะเป็นมะพร้าวที่งอกนะคะ
ไม้มันเป๊ะ
ออกหน่อ ในบ้านนะคะก็รวมกันมาค่ะทุกคนคนละลูกสองลูกนะคะบางคนมีเยอะหน่อยก็เอามารวมค่ะวันนี้นะคะมะพร้าวก็ได้สามสิบลูกค่ะ ก็จะเอามาขูดคั้น จนได้น้ำกะทิมะพร้าวแล้วก็มาเคี่ยวอย่างที่เห็นค่ะ
ไม่ย่างวีดนะเป็นมันที่มันรวมวีดแก้
โอ้ยอย่างกัน
มันมาเป็นก้อนไหม แต่ไม่เป็นก้อนนั้นมัน
ห้องกลางกลางมันกวาดให้หมดจ้ะ นี่วันมันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพูดกับปัดเก้า
อ้อมร่อยนี่นะ สันตุ้มน้ำมันอะไรแก
อืม ราดลงไปเลย มันเส้นหลวงเถอะ ไม่เป็นแข้งนะ อุ้ยเฮ้ย
ไม่เก่ง ไม่ว่าปี
และนี่ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราบีบน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเอาข้าวนะคะใส่ลงไปผัดในกระทะ มีการเติมขี้มันเพิ่มนะคะบางส่วน ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ขอใช้คำว่าคั่วข้าวนะคะ ก็จะคั่วข้าวไปต่ออีกสักระยะหนึ่งค่ะ
กูต้องมาเองให้กับตัวนั้นพวก
ลองกินดูแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาบอกถึงรสชาติค่ะ รสชาติที่ได้นะคะมีความเค็มนิดๆเค็มจากเกลือที่เราใส่ลงไปค่ะกลิ่นหอมหอมด้วยความที่เราคั่วในกระทะร้อนๆข้าวนะคะนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วถือว่าอร่อยมากๆค่ะไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมทุกคนถึงอยากกิน คือวิถีชีวิตนะคะของคนทางใต้ค่ะทุกคน ทำมากันตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะคะ ดีใจนะคะที่ได้ถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้เห็นนะคะว่าวิธีการกินพื้นที่เนี่ยอาจจะแตกต่างกันท้ายนี้นะคะขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปวิดีโอของเราค่ะ ขอตัวลาไปกินข้าวคั่วขี้มันมะพร้าวก่อนค่ะ ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ